ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลงสองรอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
One, two, three, four.
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
พ่อไปเอามาจากวัดแน่ๆเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโกวาโกโกวา โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดแล้ววันนี้เล่นในชุดโกโกวานะครับผม โอ้โห มาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับผม ก็เล่นขำๆกันแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับอ่าดูข้างล่างแล้วก็มาฝึกตามกันนะครับ ในเพลงนี้ก็จะมีอยู่แค่สี่คอร์ดง่ายนะครับ วนทั้งเพลงนะครับผมอ่าดูตามกันเลยครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นล ง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมอ่ะจับคอร์ดได้แล้วครับ G ครับ ตุงตุงตุง เล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง เปลี่ยนเป็น D ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง เปลี่ยนเป็น E minor ครับ ตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง เปลี่ยนเป็น C ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงอ่าก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ อ่ารอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องช้าสักหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อนก็ลองมาฝึกตามกันนะครับอ่ะจับ G เลยครับพร้อมไป ลงลงขึ้นขึ้นลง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 อ่าก็มีอยู่แค่นี้ครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ อ่าเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ ผมจะบอกวิธีการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าดีดขึ้นลงยังไงบ้างนะครับ ผมก็ไปเล่นตามกันเลยนะครับ ผมไปเลยครับขำๆครับผม
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
One two three four
มาแล้วลูก
ลงลงขึ้นขึ้นลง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 ลงลงขึ้นลงลงลงขึ้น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 ขึ้นลงลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม